มาเก็บเห็ดปลวกไก่น้อยนำกันนะจ้า นี่เป็นจุ่มเป็นจุ่มเลยจ้า ตัดหากออกแบบนี้แล้วนะคะเนาะเนี่ย หยุมขึ้นมาเป็นหยุมเป็นหยุมเลยจ้า สวัสดีจ้าพบกับช่องแม่น้องเกรซ channel นะคะวันนี้จะพาเพื่อนๆมาเก็บเห็ดปลวกไก่น้อยเด้อค่ะ เก็บนำกันเลยจ้า เพื่อนนี่จ้าจะพาเพื่อนๆมาเก็บเห็ดปลวกไก่น้อยเด้อค่ะเด้อหลายหลายเลยจ้าดูนะ ข้างในพุ่นนะจ้าเนาะข้างพุ่นอีกจ้า แล้วก็ปูนเลยไปทางโน้นนี่เนาะค่ะเนาะ นี่ก็สิค่ำแล้วจ้าเดี๋ยวเฝ้าเก็บก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิค่ำมืด ยุงก็หลาย
มาอีกแล้ว
ติดถนนนะจ้ะ หม่องแม่น้องเกรซเอาเห็ด <laughs> ถนนเพิ่นเมือนาเนาะ เมือหาเมือสวน
เห็ดปลวกไก่น้อย
เห็ดปลวกน้อย
เออ เอาเห็ดลาบผม ผู้เมียว่า ตาบมาแต่ไทย
ตาบอยู่ตาบน้อย เห็ดตาบน้อย
รอรถอย่างนี้ แม่นให้พวกใหญ่บ่ทันดอกปาน
เห็ดปวกใหญ่ข่อยก็อยู่ติดทางไปนี่ข่อยก็บ่เฮ็ดคลิปแล้ว
แล้วบ่เอาแล้ว มันมืดกว่านี้พุ่นแล้ว
โอ้แม่น ก็บ่มีไผเห็นดอกเนาะ คิดว่ามันน่ากะบาน น่าก็ มีไผเห็น ใส่บ่แบตเอา เอาติดถนนไปไกลไปไกลมาก็ถาม <laughs> ก็มันอยู่ติดทางนะจ๊ะเนาะ หยุมขึ้นมาแล้วจ้ะเนี่ย นี่จ้ะ ในกระต่าแม่น้องเกดก็ได้หลายเติบแล้วจ้ะ คำ เอ้อ ยุบไปแล้วก็ได้น้อยๆดอกจ้ะ <laughs> ยุบแล้วก็จะเหลือน้อยเดียว เนี่ย เอาหมู่ใหม่อีกจ้ะ มาเอาอีกหมู่หนึ่งจ้ะ มาเอาอีกหมู่นี่เนาะ หลายๆเด้อจ้ะเพื่อนๆ สิเก็บทันอยู่บ่ มันสิค่ำก่อนละ เก็บเห็ดปวกไก่น้อยมันต้องใช้เวลาเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเฮาเก็บได้ทีละดอกน้อยๆ ไคแน่อยู่จ้ะ เพิ่นอยู่ในใบอันไผ่ เพิ่นอยู่ในป่าไผ่ เพิ่นบ่ค่อยเปื้อนดินเนาะจ้ะเนาะ บ่ค่อยเปื้อนดินหลาย เกิดในอันใบไผ่จ้ะ น่ะ ขายาวๆเลยจ้ะเพื่อนๆ ขายาวค่ะ ส่วนมากคนเขาจะบ่ค่อยเก็บหรอกจ้าเขาคร้าน เพราะว่ามันเก็บช้าแล้วจ้ะ เพื่อจะได้ ดอกเพิ่นน้อยแรงเนาะจ้ะเนาะ หม้องนี้นะเห็ดปวกอันนั้นก็เกิดเด้อจ้าเห็ดปวกน้ำนองนะ ปวกไอ้ดอกใหญ่แน่นั่นเนาะค่ะเนาะแม่น้องเกรซเคยมาเก็บอยู่จ้าตรงนี้ ขึ้นเป็นจุ่มเป็นจุ่มแล้วจ้ะเนาะ หม้องใดเพิ่นถี่นะก็ลกขึ้นเป็นจุ่มแล้วจ้ะ หม้องใดดอกเพิ่นห่างก็เก็บเทื่อละดอก สะออนดอกเพิ่นงามจ้าเห็ดดอกงามงาม โอ้ยยับยับกิน ยับอีกจักหน่อย <laughs> ก้มหลายก็เจ็บแอวแล้ว เอาเท่าที่เอาได้เนาะค่ะเนาะค่ำก็จั่งเมือละ บ่ได้กินคาบหนึ่งก็เอาจ้ะ ไปเอากินแลงนี่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็บ่ได้ไปสวนหวายเนาะเฮ้ยเนาะจะว่าเห็ดปวกใหญ่เกิดบ่ เพราะว่าเขาเริ่มเก็บไปได้ทางอื่นเทื่อนั้นเทื่อลอยเกิดก็มี
จนหลายเลยยามเกี่ยวหนาว ยามหนาว
โอ้เห็ดปวกยามนี้ก็มี จะร้อยเกิดฝนมาตก
บ่เคยได้เก็บ บ่เคยเก็บจักเทื่อยามมันปวกยามนี้ มีแต่ยามนั้นโลด เขาเดือน 10เดือน 11เห็ดปวก
ค่ำแล้วค่ำแล้ว คือบ่ได้ยินเสียงแมงนั่นฮ้องวะ เสียงแมงหยังกับแมงกวางจักจั่นใหญ่นะ
บ่แม่นยามมัน
เก่าค่ำค่ำลงไปก็ฮ้องแมงนั่นน่ะ
อยู่บ้านเอื้อนน้ำล้นทีบล้นแดน ไหลดินไหลหญ้าอยู่พี้บ่มีจักเทื่อ
เขาบนหยังไว้วะ เขาเฮ็ดหยังบ่
และนาอบต.ได้เฮ็ดผาย
นั่นแหละอย่างนั้นเขาบนหยังไว้วะ บนละหลีก
ผายผัก ป้อนมา
เขาปักไว้ เขาบนไว้ เขาก็เลยฝนมันก็เลยผ่าน ก็เลยกาย
มื้อเช้าเราต้องมาอัดน้ำหน้านี้ก่อน ตื่นมาแล้วมาโลด
งัวจะไว้ไส
อ๋ออยู่คอกแล้วฝนตกแห้งสิ
เอา เพราะว่ามันไว้สวนกับหมู
ฝนตกแห้งสิ
โอ้ยยุงยุงยุงกัด นี่จุ่มเลย จุ่มขึ้นเลย ไปเอาหมู่ใหม่จ้ะ หมู่สุดท้ายจ้าเนี่ย หมู่นี้ก็หมดแล้วเนาะค่ะเนาะ ทางนี้ดอกแข็งๆ ทางนั้นดอกอย่างนั้นละ เก็บนี่แล้วก็จะได้ไปซ่อมของพ่อบ้านนี่เด้อจ้ะ เพิ่นเก็บกองไว้เนาะ เก็บกองไว้ซื่อๆเด้อตัวน่ะ แม่น้องเกรซก็จะได้ไปตัดขาอีก เอาใส่หมู่บ่ได้เด้อจ้ะ แล้วเปื้อนอีก ตัดมันแล้วเลย ตรงนี้มันจะดอกหนุ่มๆ ดอกก็ยังเป็นอันนั้นอยู่ หัวแหลมๆอยู่
ลองขึ้นมีหยัง
มีแต่เห็ด
มีแต่เห็ดเรียบร้อย
เสียดายแต่ดอกน้อยเนาะ นี่จ้า ก็มาถึงบ้านก็มาตัดของพ่อบ้านรวมกันเนาะค่ะเนาะ เต็มถาดแล้วจ้ะ นี่จ้ะ นี่ก็บ่แม่นน้อยๆเด้อจ้ะเนี่ย ดอกเขาน้อยเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าหั้นคันแม่นเฮาแกงเฮาหยังแล้วมันก็ยุบลง ก็บ่หลายเนาะจ้ะ โอ้ย จักพันดอกเนาะจ้ะนั่นเนี่ย หลายคัก สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้กันจ้า ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับช่องแม่น้องเกรซ channel เด้อจ้า สุดท้ายนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮง มีสุขภาพที่แข็งแรงเนาะค่ะเนาะ เฮงๆ ปังๆ นะคะ ร่ำรวย ร่ำรวย สวัสดีจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า